ไฟฟ้าเบแรงแรงกลองจังหวะมันโซโล
สวัสดีครับ ในเวลานี้เราจะมาเปรียบเทียบแสนยานุภาพของยูเครน vs รัสเซีย ในปี 2024 นี้ ประเทศยูเครน อยู่ในอันดับที่ 18 ของโลก รัสเซีย อันดับที่ 2 ของโลก เวลานี้เราจะมาดูว่า ศักยภาพของยูเครนกับรัสเซียนั้นจะแตกต่างกันอย่างไร งบกลาโหม ยูเครน 42 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ รัสเซีย 109 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ บุคลากรทางทหารโดยรวม ยูเครน 2,200,000 นาย รัสเซีย 3,570,000 นาย ทหารประจำการ ยูเครน 900,000 นาย รัสเซีย 1,320,000 นายทหารสำรอง ยูเครน 1,200,000 นาย รัสเซีย 2 ล้านนาย บุคลากรกองทัพบก ยูเครน 250,000 นาย รัสเซีย 550,000 นาย บุคลากรกองทัพเรือ ยูเครน 15,000 นาย รัสเซีย 160,000 นาย บุคลากรกองทัพอากาศ ยูเครน 35,000 นาย รัสเซีย 165,000 นาย กองทัพบก รถถัง ยูเครน 1,777 คัน รัสเซีย 14,777 คัน รถหุ้มเกราะ ยูเครน 22,110 คัน รัสเซีย 161,382 คัน รถ IFV ยูเครน 1,886 คัน รัสเซีย 12,580 คัน รถ APC ยูเครน 1,253 คัน รัสเซีย 13,632 คัน รถ MRAP ยูเครน 231 คัน รัสเซีย 12,820 คัน ปืนใหญ่อัตราจร ยูเครน 1,205 คัน รัสเซีย 6,208 คัน ปืนใหญ่ลากจูง ยูเครน 1,012 กระบอก รัสเซีย 8,356 กระบอก จรวดไร้ลำกล้อง ยูเครน 491 คัน รัสเซีย 3,065 คัน กองทัพเรือ เรือรบทั้งหมด ยูเครน 104 ลำ รัสเซีย 781 ลำ เรือบรรทุกเครื่องบิน ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 1 ลำ เรือฟริเกต ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 12 ลำ เรือคอร์เวต ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 83 ลำ เรือพิฆาต ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 14 ลำ เรือดำน้ำ ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 65 ลำ เรือตรวจการ ยูเครน 33 ลำ รัสเซีย 122 ลำ เรือทุ่นระเบิด ยูเครน 3 ลำ รัสเซีย 47 ลำ กองทัพอากาศ อากาศยานรบทั้งหมด ยูเครน 321 ลำ รัสเซีย 4,255 ลำ เครื่องบินรบ ยูเครน 72 ลำ รัสเซีย 1,279 ลำ เครื่องบินขับไล่ ยูเครน 69 ลำ รัสเซีย 809 ลำ เครื่องบินอเนกประสงค์ ยูเครน 69 ลำ รัสเซีย 287 ลำ เครื่องบินโจมตี ยูเครน 30 ลำ รัสเซีย 730 ลำ เครื่องบินภารกิจพิเศษ ยูเครน 3 ลำ รัสเซีย 145 ลำ เครื่องบินเติมน้ำมัน ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 19 ลำ เครื่องบินทิ้งระเบิด ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 125 ลำ เครื่องบินแอร์แวก ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 42 ลำ เครื่องบินลาดตระเวน ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 34 ลำ เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 7 ลำ เครื่องบินขนส่ง ยูเครน 24 ลำ รัสเซีย 453 ลำ เฮลิคอปเตอร์ ยูเครน 130 ลำ รัสเซีย 1,547 ลำ เฮลิคอปเตอร์โจมตี ยูเครน 33 ลำ รัสเซีย 559 ลำ โดรน UAV ยูเครน ไม่มีข้อมูล รัสเซีย 5,000 ลำ กองกำลังนิวเคลียร์ อาวุธนิวเคลียร์ ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 6,255 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์ ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 4,077 ลูก อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 1,920 ลูก ICBM ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 306 ลูก SLBM ยูเครน ไม่มี รัสเซีย 228 ลูก รัสเซียมีความได้เปรียบในด้านจำนวนในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ กองกำลังนิวเคลียร์ และกำลังพล แต่ว่ามีเหตุผลอะไรทำให้รัสเซียไม่สามารถเผด็จศึกยูเครนได้ ขอคนละคอมเมนต์ โปรดแสดงความเห็นเข้ามาได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการเปรียบเทียบแสนยานุภาพของกองทัพยูเครน vs รัสเซีย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ